ลงไปลงไปลงไป
อ๋อแม่ป้าหมีมาลงไปลงไป
ลงไปลงไป
ป้าหยังครับบ้านสะดุกอุ้ยปลาดุกครับ
ปลาดุก
เป็นจะได
เอเล่
คุณน่ะ
22 ตุลาจ้ะพี่น้องแห่งหนาวแห่งร่มดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่ 22 ตุลาคม 2568 จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทั้งหน้าคือเก่าจ้า
ครับผมก็ย่ามน้ำข้าวแล้วครับพี่น้องหักน้ำยังไหลอยู่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ย่ามลีย่ามตอนเฮาคือเก่าแล้วครับ
มื้อนี้อากาศเย็นเนี่ยจ้ะพี่น้องออกจากบ้านได้ใส่เสื้อแขนยาว2ตัวจ้ะ เย็นกว่าทุกมื้อหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่มีหมอกจ้ะพี่น้องไปจ้าดูน้ำสาอยู่อีบ้านในมึงจ้าสิโศกสิมานบ่จ้า
ครับ งานนาลีของเฮาครับเลยสาไปนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นห้องเมืองนาลีเนาะครับ ห้องเมืองไปหันครับพี่น้อง เป็นป่าอุ้มยมเลยก็โจดไปนั่นก็สิเป็นสาเด้ครับเลยงานนางานนี้เป็น ก็สิเป็นสาครับพี่น้อง ห้องเมืองก็สิตรงสาหน่วยนี่แหละครับ หลังจากหันไปก็สิบ่มีเมืองครับพี่น้องเป็นงานหน้าขึ้นไปเลย มองหันพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทำเลครับ มื้อนี้มาแต่เช้าแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
เช้าอีหลีครับ นี่ครับ
มื้อนี้
ห้องเมืองเฮา
พิเศษจ้ะพี่น้อง
เอ้ยงานหน้าเฮา นะ
น้ำไหลมาแต่ถึงเนาะ
ครับผมเมื่อวานไหลแห้งกว่านี้เนาะ
มื้อนี้พิเศษจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นจ้ะ ใส่เสื้อแขนยาว2ตัวเพิ่นเดินมาแต่บ้าน <laughs> เย็นกว่าทุกมื้อเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม แม่นครับ เอานี่สาครับ เนื้องานลีเฮานี่แหละครับพี่น้อง แหล่งเพาะพันธุ์อีกแหล่งหนึ่งครับ ถ้าบ่มีป่า ทั้งลุมขึ้นมาครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นลงมาคันเพิ่นบ่อยากลงลีลงตอนเฮาเพิ่นก็สิมาขังอยู่สาหน่วยนี่แหละครับ นี่ครับ ปองขึ้นปองลง หน้าสาเนาะครับ เปิดใส่งานหน้าเลยครับสาหน่วย ยังมีป่าอยู่เลยครับ ถ้าเพิ่นบ่อยากลงเพิ่นก็สิอยู่ในสาเนาะครับ นี่ครับน้ำที่ไหลเมื่อวานเนาะ ไหลคอยลงเลยครับพี่น้อง ก็ยังอีก2 มื้อพุ่นแล้วครับจังสิเศร้าไหล งานนาลีเฮากับสภาพ น้ำต่อเฟืองเลยครับเป็นน้ำขี้ต้ม สีป่าก็สิเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าสีน้ำเพิ่นเปลี่ยนครับพี่น้อง น้ำเฟืองเน่าแน่น้ำรถ เหยียบแน่เนาะครับ พี่น้องก็ถามว่าป้าคือใส่เดียวแท้ เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาไข่พร้อมกันครับพี่น้องเพิ่นขึ้นมาวางไข่พร้อมกันก็สิบัดลงก็สิขาวๆกันแล้วครับ
ของแม่นึงก็สิจักโตเนาะ
ครับผมแต่ละขอกก็หลายโตอยู่ด้วยครับพี่น้อง เอาก็นำเสาไหลก็ยังได้ย่ามอยู่ดอกครับ ปลาบืนเนาะ ครับพี่น้องเคยได้ยินครับคำว่าปลาบืน นำบ่มีเลยครับแห้งๆเพิ่นก็บืนเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ รอลุ้นเบิ่งว่า ข่าวว่าสิมีฝนสิฮอดอุบลเฮาบ่เนาะ
ครับผม
คันฮอดนี่โอ้ย ผู้เกี่ยวข้าวก็บ่อยากให้ตกเนาะ
แม่นครับ
กำลังเกี่ยวละไผๆก็ได้
นี่ครับพี่น้อง เฮาสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแม่ป้ามี
จ้ะ
จอดนี้ก่อนครับ นะครับ หน้ารถปิกอัพนั่นสิเป็นห้องเมืองเนาะแม่ป้ามี
จ้ะ
ห้องเมืองขึ้นมานี่เพิ่นสิขึ้นบ่ได้เด้อครับพี่น้อง กระแทนี่สูงแฮงเลยครับผม ว่าเรื่องความสูงของกระแทเนาะ
ท่วมหัวแม่บ่มีพุ่นเนาะ
ครับผมเพิ่นก็สิไปไสบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับความสูงของเพิ่น บ่ได้ธรรมดาเลยครับ นี่คืองานอาลีเฮา เพิ่นก็สิมาได้แต่ป้อยเฮือนลีเฮานี่เนาะแม่ป้ามี นี่ครับงานนาลีเฮากระแท่ใหญ่เลยครับพี่น้องสูงท่วมหัวเลยครับ กระแท่สองขัน ไปเบิ่งลีนำหน่อยๆครับบ้าน เป็นจังได๋ อุ้ยติ่งอยู่ครับพี่น้อง
ทางปุ่น ทางนาเล่นก็ยังเล่นอยู่ไปเบิ่งทางนาก่อนไปยังเล่น คือจังน้ำติงเล่นเฮือนดีไหมบ่แบด
ยังมีป่าอยู่เด้อครับพี่น้อง
โอ้สิได้ยามเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ ปลายังล่ะ
เอาเบิ่งปลาหยัง อู้ปลาเข็งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับกำลังลงเลยครับ
เบิ่ง
ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นหยังจังบ่มีขี้เหงื่อครับพี่น้อง เพิ่นสิบื้นไปจังซี่ครับ ขี้เหงื่อเพิ่นสิอยู่นี้ครับนี่ นำไปหอดใส่ขี้เหงื่อเพิ่นก็สิอยู่หันเนาะครับ เบิ่งนี่ครับ หลักๆก็ปลาเข็งแหละครับ เอาไปลุ้นกันเบิ่งทางหลังเนาะ
จ้ะ
สิเป็นปลาหยังครับเสียงน่ะอืออาอืออาอยู่ครับพี่น้อง
ปลาดุกตัวน้อยนะ
นี่ครับคันมาแล้วเพิ่นสิขึ้นบ่ได้เด้อครับคันเป็นเฮือนลีเนาะ
จ้ะ
คันเป็นผาแยงน่ะเพิ่นจังสิขึ้นได้ครับพี่น้อง
ปลาเข็งบ่คันฮอดพุ่นจักโตบ่
หลายโตอยู่เด้อครับ
ยังเล่นอยู่
ลบไปลบมาเพิ่นบ่มีหม่องไปเพิ่นก็สิ ลงไปเองแหละครับนะ
ไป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  ได้ยินเสียงโดดแม่งเลย
เอาไปเบิ่งทางหลังครับบัดนี้
ได้ยินเสียงโดดปานนี้ เอากี่ดอก เอาพี่น้องลงไปเลยลงไปลงไปลงไป
โอ้แม่ป้ามีมาลงไปลงไป
ลงไปลงไป
ปลาหยังครับบ้านสะดุกอุ้ยปลาดุกครับ
ปลาดุก นั่น นู่น
มากันแนมบ่เห็นคือขวนเป็นไดดอกครับพี่น้อง คอยแยงเพิ่นอัน
มื้อนี้เขามาแต่เช้า โอ้หมอนี่คือขาดแห้งแท้
เมื่อวานเป็นปลาเข็งเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เป็นปลาดุกครับพี่น้อง
อุ้ย แต่ละมือบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเริ่มเห็นปลาเข็งครับ บ่เห็นมานี่เฮิงเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้เห็นแล้วครับสองมือมานี่
โอ้หมอนี่เต้นตำเลย
ระวังตำหน้าผากเด้ <laughs> ในหันแล้วครับเพิ่นสิไล่ออกมาอย่างแน่เพิ่นเป็นง่าเป็นอันนี้ครับพี่น้อง เป็นง่าบ่ให้เพิ่นลบคืนนะครับ ถ้าเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ลบคืนได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ระวังมือเด้
ถอดเสื้อขึ้นเพิ่นเด้ออ้าย
ถ้าเสือขึ้นก็หินครบนั่นแหละ
โน่บ่เป็นหยังดอกอดเอา
เอาเปื้อนก็สร้างเถอะ
มื้อนี้มาแต่เช้าเด้อมื้อ
ดูนะ
เฮ้ย
ป้ายังแหน่เอ้ย
ปลาอีหยังเอ้ยคือแห้งแท้ เดี๋ยว
เป็นจังได๋
เอเล่
เอเล่เลยบ่
แม่น อุ้ย
อุ้ยถึงขั้นได้อุ้ยครับพี่น้อง
อุ้ย คักคักอ้ายคัก
มาอุ้ยแห้งแท้ซ้ำมื้อนั้นอยู่บ่
สูสี
อ๋อ
เบิ่งติล่ะ
เบิ่งอยู่ยังมืดอยู่แยงยังมืดอยู่ อุ้ย หรือบ่ธรรมดาครับ
อุ้ย
พุ่นน่ะ
22 ตุลาจ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นออกใส่เสื้อแขนยาวออกจากบ้านท้องโตจ้ะ กลัวมื้อวานกลัวมื้อวาน
บ่แล้วเอามือถือหลายๆนั่นซ้ำกันบ่จังว่า
โอ้มื้อนั้น23โลสูสีรุดกับรุดบ่หลาย อุ้ย
นี่นะครับ
ปาดปาดปาดของแท้เพิ่นมีตัวนี้
อันไหน ยังมีอยู่บ่
มีนี่ตัวนึงนี่
ทอแขนอยู่บ่
พอแขนอยู่ดอกนี่โอ้บ่กล้า
ระวังระวังระวังเอา ให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
ซะก่อนจังเข้าไปเบิ่งข้างใน เอ้
อุ้ย
ย นี่
ปา
เอามัดไว้มัดไว้
บ่อยากสิเสือเนาะ
ครับผม
นั่นนั่นพอปะหมี่เคยบอกไว้จ้ะพี่น้องว่า
แห่งหนาวแห่งลงดีครับ
แห่งหนาวแห่งลงดี
ยาพ่อ โอ้เห็นยังกับเมียสองคนนู่นนะ <laughs> มาเบิ่งตีล่ะเห็นยังมาเบิ่งตีล่ะ กลับมาฟังพี่ครับบางให้พี่นอนมึงนอนอยู่เกี่ยวเขาอยู่นี่จอดรถอยู่นี่เนาะแม่ป้าหมี เพิ่นว่าเฮ็ดหยังสองคนกับเมียอยู่นี่เพิ่นว่า
สุดยอดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ โพดโพ
<laughs> เอามื้อนี้ใส่คำว่าโพดโพเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวนาน่ะเนาะหน้าที่เฮาไปอยู่เถียงเพิ่น
แม่นครับ
ประจำจ้ะ
ไปจอดรถประจำนะครับ
เอ้ย
แห่งหนาวแห่งลงดีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะสโลแกนพอปามีแห่งน้ำลงดีมื้อนี้แม่ปามีก็คิดอยู่เด้จ้ะพี่น้องอู้มื้อนี้อากาศเย็น
แต่ว่าสังเกตเบิ่งน้ำขี้ต้มนี่ครับพี่น้อง น้ำต่อเฟือง เบิ่งทางในอยู่บ่เฮ้ยสิ
เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอีก มื้อนี้มาเสา มาเสาร์มานเสาเด้นี่
รถเกี่ยวเพิ่นกำลังกินกาแฟครับดังไฟควันกลุ่มๆ
แต่ว่ามื้อนี้มันคือสิออกงานได้ไว้อยู่ดอกหมอกบ่มีเนาะ
แม่นครับ
ไม่สดทุกวันนะจ๊ะ
<laughs>
เอ้ย
เมื่อวานปลาเข็งครับโอ้มื้อนี้เบิดสุป่าครับพี่น้อง
เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องปลาคอปลาดุก พูเอาคำได้ละมาเว้าอ้ายบัดนี้
โพดโพนเด้
โพดโพเนาะ เบิ่งพี่น้อง
มื้อนั้นอลังการโอ้มื้อนี้รวมฮิตครับ
มีหมดมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ ยกขึ้นมาหยังล่ะอยู่ในน้ำนั่นล่ะมันยัง
ยกอยากให้เห็น นี่ยังมีอยู่ใส่นี่ โอ้โหย นี่ คู่กันเนาะ
แม่นครับ
ผลงานในวันที่22ตุลาจ้ะพี่น้อง
ไปครับพี่น้องยกขึ้นไปเทครับวันนี้
ยกได้บ่ละอ้าย
ได้ จอนขึ้นสันๆ
แห้งอิงติ่ง อึบ อึบ
เบิ่งอีกบ่ทั้งโค
เบิ่งจ้ะเบิ่งมาพี่น้องเบิ่งน้ำกันจ้ะเบิ่งอีกจ้ะเอาขึ้นจากน้ำมาก็ต้องเบิ่งจ้ะ
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก <laughs> ผลงานเฮาของวันที่22เนาะ
แม่นจ้ะ22ตุลาคม 2568จ้ะ
รวมเลยครับมื้อนี้ปลาดุกปลาคอปลาเข็งเนาะ
จ้าปลาเค็งแม่ปลาหมี่ปิ้งมื้อวานนี้มันจ้ะพี่น้อง
เอาเพิ่นสะสมไว้สิอยู่ยามแล้งเลยครับ ใส่สอบอีกเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ <laughs>
สองโผบ่
ได้ละกระตาบัดนี้เอา
มาบ่ใส่ได้มื้อนี้
บ่
พกสองสอบจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ใส่สอบเนาะ
จ้า
<laughs> หลายอยู่ครับปีนี้เป็นน้ำปีคือกันครับ แม่นครับ
นะ
คันเพิ่นได้ขึ้นมาไข่หลายก็ลูกเพิ่นก็สิหลายแล้วครับ
มื้อนี้ก็ 15อยู่ดอกอ่ะย่างบ่ได้ โอ้ ใส่สอบคือเก่า มื้อวานใส่กระตาเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้พี่น้องรถเกี่ยวเพิ่นมาเบิ่งเลย
<laughs> ความมันยังคงอยู่ครับพี่น้อง
มันกลัวเก่า
เอาสั่งเบิ่งเบิ่ง
อ้าว15อ้าย
คนน่ะ ประมาณเนาะ
15 15 15
<laughs> โอ้
มื้อนี้ครบเซตจ้ะพี่น้อง
ถือใจเพิ่นหลายครับมื้อนี้
เอ้ย พี่น้องก็รอชมไปเรื่อยๆจ้ะ
นำก็คือพี่น้องเห็นล่ะครับ
แม่นจ้ะ เฮ้ยมื้อนี้ใส่เสื้อ
นำบ่หลายครับพี่น้องเป็นนำเกี่ยวเขาแล้วครับรถเหยียบขี้ต้มแล้วนำต่อเฟืองเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเราก็ปล่อยน้ำข้าวเหนียวลงมานำเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย
แห้งเหิงลงไปเพิ่นแฮงสิอยู่บ่ได้เด้ครับน้ำเหลือหน่อย เพิ่นแดดก็สิร้อนเนาะ
แม่นจ้ะ ปลานี่จ้ะพี่น้อง เริ่มมันแล้วจ้ะปลาคอกระแสปลาดุกกระแสปลาเข็งถึงสิโตบ่ใหญ่แฮงกระแสแม่ปลาหมี่ คลุกเกลือปิ้ง ตำแจ่วบองมื้อวานนี้จังซี่เลยจ้ะ เอาอ้ายทำหน้าที่บาดนี้
ครับผม
ทำหน้าที่โอ้มื้อนี้อ้ายลืมเด้มื้อนี้
นี่หยัง
ลืมมีดคัดแอว
บ่คือเลยเนาะ
<laughs> บ่คือเลย
บ่คือเสียน
บ่คือเสียนเลย โอ้ปลาเข็งก็ยังลงอยู่จ้ะพี่น้อง นั่นยังบอกแล้วแต่ละมื้อสิบ่คือกันจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้แม่ปามีก็ไปจัดส่งให้ พี่น้องที่สั่งจองไว้จ้ะ ออเดอร์ตามคิวเนาะอ้ายเนาะ
นะครับ เอาเด้อคันสั่งป้าที่เพิ่นยังบ่ทันมีก็บ่ได้เด้อ
บ่ได้จ้ะ
คือช่วงหันลงแต่ปลาดุกเนาะ
แม่นจ้ะบัดนี้
ปลาคอบ่เห็นก็บ่ทันได้เด้อครับปลาคอ
ก็เรื่องขนส่งก็สิ ขนส่งเพิ่นว่าต้องหากล่องขึ้นไปเนาะอ้าย
แม่นครับ จังสิได้ราคาถูกครับค่าส่ง
แม่นจ้ะ
ว่าราคาที่พี่น้องได้รับอยู่ตอนนี้ก็คือราคาค่าสมาชิกเนาะแม่ปามี
แม่นจ้ะราคาปกติจ้ะ
ราคาที่ส่งส่วนหลายล่ะครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่าคันส่งดามกล่องสองกล่องบ่ฮอดหานี่ ราคาเต็มเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ โอ้น้ำหน่อยนะไปตั้นน้ำไว้บ่ ตั้นน้ำไว้เนาะ
ไปตันไว้ที่ละมันสิน้ำบ่มีน้ำขังปลาเด้นี่ ปลาลงมา
ไปตั้นไว้เพราะให้เพิ่นอังแน่ครับป้าเพิ่นลงมาพอได้มีน้ำอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
นั่นมองขังมองตันจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปตั้นน้ำไว้ครับ
ไปย่างไปเลย ตกขี้ตมเด้
มองป้าขึ้นมาแล้วครับมองเฮาสิตั้น
อู้บรรยากาศตอนเช้าจะเป็นดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวออกจากเรือน ขี่รถมาจ้ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา เอากระสอบ
นี่ครับมองป้าขึ้นเฮา
เต็งลงไว้ จ้า
มองป้าขึ้นมา
มองปลาขึ้นมาจ้ะพี่น้องพอปามีวะ เต็งจักสอบแล้วนั่น เต็งจักสอบ
3
เต็งเพื่อว่าจะให้น้ำขังจ้ะพี่น้อง
อ้ำขึ้นไปหันแล้ว
โอเคแล้วบ่ โอเคแล้ว อะย่างไปเว้านำพี่น้องได้บ้านเพิ่น <laughs> เคลียร์หน้าตอนก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ลมสีเนาะเย็นๆหิวๆเนาะ
หนาวๆแห่งลงดีครับ
นี่สโลแกน
สโลแกนนี้ยังใส่ได้ นี่ครับป้าหน่อยเพิ่นไปบ่ได้ครับพี่น้องเราก็สิเก็บทิ้งครับ
เก็บออกเลยจ้ะ
เอาแต่ของใหญ่ครับ
นี่ ปลาเค็งค่ะเพิ่นสดกันไหลลงเลยเด้ออ้ายเด้อ แต่ไปเองเพิ่นล่ะเนาะ
ลงเบิดเลยเด้
บ้องเบิดแล้วบ่
ลงไปเบิดแล้ว
เอา
บ่มีได้นั่นเบิ่งดิ
ไปบ่ได้ดอกยานมื่น <laughs> ปลาเค็งยังเล่นอยู่จ้ะพี่ อ๋อ
มือหน้าก็สิปลาเข็งละหลักๆเนาะ
จ้ะ จักแล้วมื้อวานยามปลาเข็งเป็นพระเอกมื้อนี้ปลาดุกปลาคอได้อ้าย
แม่นอยู่
บ่แน่บ่นอนได
หนาวๆแห่งลงดีครับ
สโลแกนนี่ยังใส่ได้
สโลแกน
อลังคำว่า อลังการใส่ไปมือ23กิโลนะอ้ายเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ใส่คำว่าโพดโพเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำขี้ต้มน้อยๆก็ลงครับพี่น้อง
น้ำขี้ต้มเด้อจ้ะพี่น้อง
ก็อยากให้พี่น้องติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับว่าป้าเพิ่นลงจังใดแน่เนาะ
จ้ะ
พอสิได้ หูสนเพิ่นครับว่าเพิ่นลงแนวใดครับพี่น้อง เฮาก็ทำคลิปมือต่อมือแล้วครับ
จ้ามือต่อมือ มีก็ลงบ่มีก็บ่ลง
บ่แม่นป้าเลี้ยงเด้ครับพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นป้าเลี้ยงเลี้ยงบ่เลี้ยงบ่ฮู้ครับเฮารอรับครับพี่น้องเฮาท่ารับครับ ทำเลเฮางามพี่น้องก็อาจสิซื้อมาปล่อยน้ำสาน้ำอันนี้
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ หลายปีมาเพิ่นก็บ่อยู่ในสาเพิ่นก็ออกมาก็เป็นครับพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ของปลาก็ออกละอ้าย หอนยามน้ำหลากเนาะโอ้นี่ยังลือลัดลือลัดอยู่นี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 ่
แม่น นี่ก็ถ่ายเบิ่งนี่ติ
นี่นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ยังเล่นอยู่เด้
แบบไกลๆเลยเด้เนาะแม่ว่ามี
เอ้ยแม่บะหมี่ยืนอยู่ในงานเลยนี่ เฮ้ล่ะบัดนี้ หลีดีเทบหันก็จิลีลัดลีลัด เป็นปลาเค็งเลยจ้ะตอนนี้ในนี้ เก็บออกทำความสะอาดออก
เอาเรียบร้อย
มื้อนี้สิไปสั่งกิโลให้พี่น้องเฮาเบิ่งแม่ปามีว่า15เนาะ
ครับผม
อ้ายว่าเท่าใด
จังหวะเลย10กว่านี่ละ
กลัวเท่าใด15ขึ้นหรือ15ลง
15ลงมาแล้วเนาะ
เอาแม่ปามีเอา15ขึ้นเด้อ
<laughs> ไป
บ่อยๆจ้ะ ว่าบ่มีหินกินแล้วมัน
ถืออีกอยู่ดอกครับพี่น้อง
อ้าย
ลมบ่อยๆพี่น้องฮะ
ถือไปหยัง มาถือ
<laughs> เอาซั่นบ่
บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่
เอามื้อนี้ก็ สิตัดออกแน่ครับเพราะว่ามีเสียงโทรศัพท์เพิ่นเข้าเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ
ก็ย้านมีปัญหาครับย้านคลิปมีปัญหา
ติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ
ครับผมเอา ถือ
ถือมา ไป เปลี่ยนมือ
มื้อนี้รวมฮิตครับมื้อนี้
สามสหายแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ดุกคอ
ผมมีแต่ปลาขาวครับมีแต่ปลาเก็ด
เข็งจ้ะ เอา ไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิจักกิโลจ้ะ แม่ปาหมีหรือพ่อปาหมีสิเป็นผู้ถ่ายถือ พอกันอีกเทื่ออยู่บ้านจ้า
แม่ป้ามี15ขึ้นนะครับ ผม15ลง
ตั้งเป้าไว้15บ่
เอาถือเบิดทุกคนละ14ครึ่ง <laughs> บ่ขึ้นเด้อบ่เกินเด้อ15
ถือว่าทุกคน ถือว่าทุกคนบอก
ถือเบิดทุกคนละ
โอ้มื้อนี้เฮา
ผลงานในวันที่22เนาะ
แม่นจ้ะเฮากาแม่นเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
พอปะมีแม่นกว่าแต่พอปะมีว่า15โล
แต่ว่ามื้อนี้ ทุกป้าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ยกเว้นปลาเก็ดปลาขาวเนาะ มีปลาเข็งล่ะครับกับปลาคอปลาดุก ปลารดทางเฮาบ่มีครับพี่น้อง
สวดสาดสวดสาด
กลับมาอีกเทื่อนึงเลยเด้อครับปลาเข็งนี่
แม่นจ้ะ ครบเสร็จเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
คนบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
มีปลาดุกเนาะ
จ้ะผลงานในวันที่22ตุลาคมจ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะ พี่น้องก็อยากเห็นแม่ปาหมีไปใส่ตุ่มคือจะบ่ได้ไปใส่ง่ายดอกจ้ะพี่น้องยามปลาลีปลาตอนเฮาก่อนเนาะ
ครับผม
จนกว่าน้ำสิเบิดจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า